สวัสดีครับ สัปดาห์นี้นะครับ ลูกกำลังเรียนเสียงของ double O O O แต่เราไม่ได้ใช้ชื่อนะ พอดีนี่คือชื่อตัวอักษร จริงๆนะครับสองตัวนี้ออกเสียงเดียว แต่ว่ามีสองเสียงที่ออกได้ เสียงสั้นๆ อุ เสียงยาว อู อุ อู อุ อู เดี๋ยวจะยกตัวอย่างนะครับ แต่เรื่องเล่าคือเด็กๆมีนาฬิกาที่เรียกว่า cuckoo clock ทุกชั่วโมงตัวนกจะออกจากนาฬิกาและจะอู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 นี่คือท่าทางนะครับอูอูแบบนี้นะครับอูอูถ้างงว่าหมายความว่าอะไรสองเสียง เสียงสั้น book look hook took อูอูอูเสียงยาว moon soon shoot tooth อูอูโอเค แต่เขียนแบบนี้ได้นะครับ แล้วเราจะลองเพลงแบบนี้นะครับ Who wants to be a cuckoo? Who wants to be a cuckoo? Who wants to be ใช่ไหม โอเค ฝึกเสียงเพียวทุกวันนะครับ เด็กจะพัฒนาเร็วนะครับ